ถ่ายวิดีโอแล้วนะ
เป็นร่มของเราอะเรื่องสลบเนี่ย
วายุคือบ่ดัง ซื้อเลย
โค้งเขาบ้านทางนาคา เมื่อเช้าเรามาได้ได้
เมื่อเช้าโรงพยาบาลรักเอาไปก่อนเมื่อเช้านี่ ใกล้โรงพยาบาลหมดเนาะ ซ้ายมั้งซ้ายมั้งซ้ายหรือขวาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้า น่าจะเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ
ฟังนั่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวชะลอกันชะลอกัน ขวาขวาขวา รถตามกันต้นนั้นห้ามันเนี่ย ตามกันต้นนั้น
หนักเลยดิ
นักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ตอบแน่ตอบแน่ตอบแน่
ขอพี่
ตอบครับ
เห็นแล้ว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 
ครับ
ไปไปเอาบอดเอายังวะ